สวัสดีครับพี่น้องกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมพี่น้องกับช่องสาวกตัวเล็กเล่าเรื่องนะ ครับพี่น้องวันนี้ก็จะกลับมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตบั้นปลายของอาหับและก็ ต่อด้วย กษัตริย์เยโฮชาฟัตกษัตริย์แห่ง ยูดาห์กษัตริย์ทางใต้นะพี่น้อง ก็นานพอนะฮะพี่น้องที่จะที่ที่ผ่านมาก็คือจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับกษัตริย์ทางเหนือนะฮะวันนี้ก็จะกลับมาเล่าเรื่องกษัตริย์ ทางใต้นะฮะ แล้วก็สัปดาห์หน้าก็น่าจะเป็นกษัตริย์ทางใต้อยู่พี่น้อง โอเคพี่น้องวันนี้ก็จะมา เล่าเรื่องของกษัตริย์อาหับนะฮะ ชีวิตบั้นปลายของกษัตริย์อาหับนะฮะ แล้วก็จะต่อด้วย พระราชา เยโฮชาฟัตของยูดาห์นะพี่น้อง ในพระคัมภีร์บอกว่า มีผู้เผยชนะที่มีชื่อว่ามีคายาเนี่ยฮะ มีคายาเนี่ยได้ มาพยากรณ์ว่านะฮะ อาหับกับเยโฮชาฟัตเนี่ย จะพ่ายแพ้นะฮะ กับศึกนะฮะ พระคัมภีร์ ว่ายังไง ที่นี่บอกว่า ฝ่ายเยโฮชาฟัตทรงมีทรัพย์มั่งคั่งและเกียรติ ใหญ่ยิ่งพระองค์ทรงกระทำให้เป็นทองแผ่นเดียวกันกับอาหับ หมายความว่า กษัตริย์ทาง ใต้นะฮะได้ ทำให้เป็นแผ่นเดียวกันทองแผ่นเดียวกันกับอาหับนะฮะ ครั้งล่วงมาหลายปีพระองค์เสด็จเข้าไปเฝ้าอาหับในสมาเรียก็คือ เยโฮชาฟัตเนี่ยไปเฝ้าไปเฝ้าอาหับนะฮะ และอาหับส่งฆ่าแกะและวัวมากมายสำหรับ นะฮะการพบปะกันเนี่ยสสางนะฮะ และก็ อาหับบอกกับ เยโฮชาฟัตว่าไงอาหับบอกว่า เราจะขึ้นไปนะฮะรบกับ ราโมกิเลอาดนะฮะ อ่าบอกว่าเราจะขึ้นไปรบกับ ราโมกิเลอาด แล้วเจ้าจะไปกับเราไหม นะฮะ ก็แน่นอนอยู่แล้วฮะเยโฮชาฟัตบอกว่าเยโฮชาฟัตบอกว่าแน่นอนอยู่แล้ว ทองของเราก็เป็นของท่านพี่น้องของเราก็เป็นพี่น้องท่านชาวบ้านชาวเมืองของเราก็เป็นของท่านเนี่ย เพราะฉะนั้นแต่อย่างไรก็ดีนะฮะเยโฮชาฟัตบอกว่าเราควรนะฮะ ให้ทูลขอกับพระเจ้าดู เพื่อว่าจะมีนะฮะ คำตอบจากพระเจ้าว่าเราควรจะขึ้นหรือไม่ขึ้นไปนะฮะ ทีนี้พออาหับได้ยินเยโฮชาฟัตเสนอมาก็โอเคนะฮะ ทีนี้ อาหับก็เรียกนะฮะ พวกผู้เผยชนะ ของคนอิสราเอล พระคัมภีร์บอกว่า พวกผู้เผยชนะ ในอิสราเอลเนี่ย มีประมาณสี่ร้อยคนโอ้โหไม่ใช่น้อย แล้วก็ ทุกคนก็มาแล้วก็ บอกแต่ในแง่มุมที่ว่าเออดีนะฮะถ้าพระราชาขึ้นไปเนี่ยพระราชาจะประสบความสำเร็จจะชนะนะฮะพระราชาจะนำชัยชนะกลับมาอย่างแน่นอนไปเถอะนะฮะทุกคนก็บอกเสียเดียวกันนะฮะ พอเยโฮชาฟัตได้ยินอย่างนั้นเยโฮชาฟัตก็บอกว่า อืมมันก็แปลกๆอยู่แล้วเยโฮชาฟัตถามว่าที่นี่ยังมีผู้เผยชนะอยู่ไหม นะฮะ นอกจากพวกนี้แล้วจะมีอีกไหมสักคนหนึ่งที่สามารถเผยพระวจนะได้ นะฮะ อาหาก็บอกตรงๆว่าเออยังมีอยู่คนหนึ่งนะแต่ว่า คนเนี่ยไม่เคยบอก ในแง่มุมที่ดีกับผมเลยเขาพยากรณ์เมื่อไหร่ก็พูดแต่ว่าผมจะพ่ายแพ้ผมจะล้มเหลว มาชอบพูดแต่ว่าผมเนี่ยแย่ในสายตาเนี่ยพระเนตรของพระเจ้าเขาชอบว่าแต่แบบนี้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะ นะเยโฮชาฟาตบอกว่าลองลองลองไปถามดูนะ แล้วก็ เขาก็เชิญฮะผู้เผยชนะที่มีชื่อว่ามีคายา มีคายาก็บอกตรงๆว่าการรบครั้งนี้ พระองค์จะต้องพ่ายแพ้นะฮะ พออาหารได้ยินแค่นี้พี่น้องโกรธเลยกบแล้วก็จับ บอกให้พวก องครักษ์นะฮะจับมัดไปขังคุกไว้นะฮะ แล้วก็บอกว่า ให้เขากินอาหารธรรมดาเมื่อกันนักโทษทั่วไปเนี่ย จนกว่าเราจะกลับมานะเขาบอกอย่างนี้ มีคายาก็บอกว่าไงพี่น้องรู้ไหม เขาว่าถ้าพระองค์ เสด็จกลับมาได้อย่างสวัสดิภาพแล้ว คำพยานของเขาก็ มันเป็นคำพยานเท็จ แต่พระองค์ทรงรู้เถอะว่าพระองค์จะไม่ได้เสด็จกลับมาอีก นะพี่น้องมีคายาก็บอกกับ พระราชาอาหับ ทีนี้โอเค ถึงเวลาจะออกศึกจะไปรบกับพวก ราโมกิเลอาด ก็ปรากฏว่าต่างคนต่างก็ขึ้นไป แต่ว่าอาหารนี้บอกว่าเขาจะใส่ชุดธรรมดานะนะเพื่อที่อะไรสักอย่างหนึ่งของเขาแหละแต่ว่าให้ เยโฮชาฟัตเนี่ยส่วน ชุดเกราะก็ได้ชุดของพระราชาก็ได้ พอขึ้นไปรบกับ ราโมกิเลอาดก็ปรากฏว่า กำลังต่างคนต่างก็ พ่ายแพ้แล้วก็ถอยออกมา แล้วก็ พระราชาของ ราโมกิเลอาดนี่เขาบอกว่าไงเขาบอกอย่าไปนะฮะ อย่าไป สู้กับไอ้พวก ทหารที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือเด็กๆน้อยๆที่ไม่มียศไม่มีตำแหน่งอะไรประมาณนี้ให้ไปเอาเฉพาะ คนที่เป็นกษัตริย์หรือว่าเป็นนายพลนายโทก็ว่าไปนะพี่น้องทีนี้ ก็ พวกราโมกิเลอาเนี่ยก็ไปชิดเข้ามานะฮะปรากฏว่าพอไปชิดเข้ามาเนี่ย เห็นว่าคนอิสราเอลเนี่ยจะพ่ายแพ้อยู่แล้วก็ มีทหารคนหนึ่งนะฮะ จะ ไล่ตามนะฮะเขาเขาเข้าใจว่า อิสราเอลกับ ยูดาห์ในเวลานั้นน่าจะเป็นกษัตริย์องค์เดียวหรือเปล่าไม่รู้ไอ้พวกราโมกิเลอาเนี่ย เขาบอกกูบอกว่า พอได้ยินได้เห็นฮะโลกกลางประชิดเข้าขึ้นมาก็ เขาเข้าใจว่ามันเป็นกษัตริย์ของ ยูดาห์เนี่ยกษัตริย์แห่งอิสราเอลด้วยนะ เขาก็จะออกไป ไปรบว่างั้นแต่ว่า เยโฮชาฟาตเนี่ยร้องขึ้นร้องขึ้นนะเพราะว่า พระเจ้านะฮะเหมือนกับว่าร้องขอให้พระเจ้าทรงระลึกถึงเขาแค่นี้พี่น้อง แล้วก็คนที่ไล่ตามก็คือหันหลังนะฮะหันหลังจะหนีแต่ว่ามีคนหนึ่งนะฮะ มีทหารคนหนึ่งในนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรก็ โยนหอกเข้าไปนะฮะปรากฏว่าพี่น้องเป็นไง ปักที่หน้าอกทรวงอกของ อาหับเข้าไปนะฮะแล้วก็การรบในวันนั้นพระคัมภีร์บอกว่าดุเดือดมากนะฮะ จนกระทั่งพอ เย็นมาเนี่ย อาหับก็ทนบาดแผล นะฮะของตัวเองที่ โดนหอกแทงเข้ามาไม่ไหวเจ้าก็เสียชีวิตลงนะแล้วก็คน อิสราเอลก็ได้พาท่านนะฮะไปล้างแผลในในน้ำนะฮะ แล้วก็พระคัมภีร์บอกว่า สุนัขก็มาเลีย นะน้ำที่เขาใช้ อา อาหาร ล้างตรงนั้นอันนี้คือพระคัมภีร์บอกว่า ตระกูลของพวกเขาเนี่ยพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าบอกว่าคนที่เกิดในเมืองหมาจะกินนะฮะคนที่เกิดในทุ่งนาโนดนกในอากาศจะกินอันนี้คือสิ่งที่ พระเจ้าเคยหลั่งวาจาไว้แล้วก็สิ่งที่เราเห็นเองเราได้เห็นก็คือว่า เป็นจริงดังนั้นโอเคพี่น้อง เรื่องของอาหารก็จบไปแล้วกษัตริย์ทาง เหนือของอิสราเอลต่อไปนี่ก็จะเป็นเรื่องของ กษัตริย์ทางใต้นะฮะ พระราชาที่มีชื่อว่าเยโฮชาฟักเนี่ยพี่น้องเยโฮชาฟักเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์ที่สี่ทางใต้ของ ประเทศอิสราเอลณเวลานั้นฮะเพราะอิสราเอลแบ่งเป็นเหนือใต้นะครับพี่น้อง โอเค เยโฮชาฟักเนี่ย ในสามองค์ที่ผมเคยเล่ามาเนี่ย ล้วนแต่เป็นกษัตริย์ที่ ไม่ค่อยดีนักนะฮะพระเจ้าไม่ค่อยจะพอพระทัยไม่ค่อยเชื่อฟังพระเจ้าว่างั้นแต่ว่า พอมา กษัตริย์เยโฮชาฟัตเนี่ย องค์ที่หนึ่งเนี่ยที่เราได้เห็นว่ากษัตริย์องค์ที่หนึ่งทางทางใต้ของอิสราเอล ที่เป็นพระเจ้าถือว่าดีนะฮะพระเจ้าถือว่าดีนะพี่น้อง ดีอย่างไรนะฮะผมจะมาเล่าให้เราฟังนะฮะ พระวจนะของพระเจ้านะฮะ มาทางผู้เผยพระวจนะที่ เยฮูนะฮะมีชื่อว่าเยฮูตรัสเตือนเยโฮชาฟัตนะฮะตรัสเตือนว่า ท่านควรดำเนินชีวิตอย่างไรโอเค ก็โอเคนะฮะก็โอเคก็คือว่าเยโฮชาฟัตนี่เข้าข้างเชื่อฟังพระเจ้า แล้วก็เป็นอย่างไรเยโฮชาฟัตเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่า พระองค์ได้ทรงตั้งนะครับ พระองค์ได้แต่ตั้งผู้วินิจฉัยในแผ่นดินนะฮะและในหัวเมืองที่มีป้องทั้งหลายของยูดาห์นะฮะ ทีละหัวเมืองนะฮะและพระองค์ตรัสกับผู้พระวจนะเหล่านั้นว่าจงพิจารณานะสิ่งที่ท่านทั้งหลายกระทำเพราะท่านไม่ได้พิพากษาต่อมนุษย์แต่ เพื่อพระเจ้า ประการแรกที่เราได้เห็น ที่เยโฮชาฟัตพูดก็คือว่าเราไม่ได้ทำกับเพื่อมนุษย์ด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นการกระทำอะไรก็ตามนะ เราทำเพื่อพระเจ้า นะ เพราะฉะนั้นการทำอะไรก็ตามนะฮะ ให้ มีความยำเกรงพระเจ้าอยู่เหนือท่านทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่ สำคัญมาก และบอกต่อไปว่าจงระมัดระวังสิ่งที่ท่านทั้งหลายกระทำ เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเรา ไม่มีความ อยุติธรรม เยโฮชาฟาตบอก พระเจ้าของเราไม่มีความอยุติธรรม ก็คือว่าประการที่หนึ่งก็คือว่า ทำอะไรก็ทำเพื่อพระเจ้า เพราะเราไม่ได้ทำเพื่อมนุษย์ การที่สองก็คือ เราทำกับพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าของเราไม่ใช่พระเจ้าที่ มีความอยุติธรรมในตัวพระเจ้านั้นพระเจ้าเที่ยงธรรมเที่ยงตรงเสมอนะและ ข้อหนึ่งบอกว่า พระองค์เนี่ยไม่มีความละเอียด เยโฮชาฟัตนี่รู้สึกว่า รู้จักพระเจ้าเขาขั้นดีพี่น้อง เขาบอกว่าในพระเจ้าเนี่ยไม่มีความละเอียดนะฮะ และก็ ประการที่สี่ที่นี่ก็คือว่า และพระเจ้าเนี่ย ไม่มีการ รับสินบนพี่น้อง การรับสินบนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากพี่น้อง ประเทศชาติไหนถ้ามีการรับสินบนนะฮะ นักการเมืองคนใดถ้ามีการรับสินบน เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารคนไหนถ้าเป็นคนรับสินบน ถ้าครูบาอาจารย์คนไหนเป็นคนรับสินบนพี่น้อง ในที่สุดต้องล้มเหลวอย่างแน่นอนพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าบอก เยโฮชาฟัตบอกที่นี่ว่าพระเจ้าเนี่ย เป็นพระเจ้าที่ไม่ละสิบนนะพระเจ้าไม่อยุติธรรมนะพระเจ้าไม่ลำเอียงนะนะฮะ จะทำอะไรก็ตามให้เราระมัดระวังเพราะเราไม่ได้ทำกับมนุษย์เราทำเพื่อพระเจ้า อันนี้คือสิ่งที่ เยโฮชาฟัตบอกกับคนอิสราเอลเมื่อท่านได้แต่ตั้ง คนอิสราเอลนะตามหัวเมืองต่างๆนะฮะให้เป็นผู้เผยชนะ โอเคเรื่องที่สองใหญ่ๆที่ เข้ามาแล้วก็เห็นเรื่องของ กษัตริย์เยโฮชาฟัตที่นี่ก็คือว่า เยโฮชาฟัตณเวลาเนี้ย ได้ยินข่าวว่าจะมีคนโมอับและคนอัมโมนะฮะจะขึ้นมารบกับตนโอ้โห ซึ่งเป็นทหารที่มหึมานะฮะพี่น้องพวกเขาเข้มแข็งแข็งแกร่งนะฮะ พระคัมภีร์ว่าอย่างนั้นพอท่านได้ยินอย่างนี้ท่านทำไงพี่น้องรู้ไหม เยโฮชาฟัต พอได้ยินว่านะพี่น้อง จะมีคน โมอาบและคนอาโมขึ้นมาโจมตีตนเองตัวเองก็เลยกลัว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  กลัวจนตัวสั่นพี่น้องกลัวยังไงนะ กลัวมาก และแล้วยังไงเยโฮชาฟัตบอกว่า ให้เรานะฮะ เอาอีกแล้วเยโฮชาฟัตนี่เขาข้ามพึ่งพาพระเจ้าจริงๆนะบอกว่าให้เรามุ่งแสวงหาพระเจ้า อืม เราให้เรามุ่งแสวงหาพระเจ้าเพราะว่าศัตรูจะขึ้นมารบเราแล้ว เนี่ย ประการที่สองบอกว่ายังไง พี่น้องบอกกับคนยูดาห์ในประเทศทั้งคนอิสราเอลเพราะณเวลานี้คนอิสราเอลก็มีกษัตริย์แล้วคืออาหารก็เสียไปแล้ว เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายเนี่ยอดอาหารอธิษฐานนะฮะ ขอ อดอาหารอธิษฐานแสวงหาพระเจ้า ให้พระเจ้าทรงช่วยเหลือเรา แสวงหาความช่วยเหลือจากพระเจ้า พี่น้องเป็นยังไง บอกว่าทีแรกคือ แสวงหาพระเจ้า ให้อดอาหาร และขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า พอ ท่านถ่อมตัวลงเช่นนี้นะ ก็เลยพระเจ้าทรงเมตตาในตัวสิ่งที่เยโฮชาฟัตทำและก็พระเจ้าก็ส่งผู้เผยชนะคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่า ยาฮานีเอลยาฮาซีเอลชื่อก็ยากนะพี่น้อง ยาฮาซีเอลเนี่ย พระเจ้าทรงใช้ผู้เผยชนะคนหนึ่งที่มีชื่อว่า ยาฮาซิเอลแล้วก็มาบอกกับเยโฮชาฟัตว่า อย่ากลัวอย่ากลัวเลย อย่านะท้อถอยด้วยคน หมู่มหึมานี้เลยนะ เพราะว่าการสงครามการสงคราม นั้นไม่ใช่ของท่าน การรบการสงครามครั้งนี้มันไม่ใช่ของท่านแต่เป็นของพระเจ้า พรุ่งนี้เช้าจงลงไปนะสู้รบกับเขาดูเถอะ พระเจ้าบอกว่า พระเจ้าจะทำให้ โมอาบอัมโม ได้พ่ายแพ้ อย่ากลัวนะ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะส่งรบแทนท่านเองนะฮะ ไม่จำเป็นฮะที่จะให้ท่านเนี่ยต้องไปรบในสงครามนี้สงครามครั้งนี้ โอ้ยูดาห์และเยรูซาเล็มนะพูดถึงท่านเหนือท่านใต้นะจงเข้าประจำที่ ยืนนิ่งและ ดูชัยชนะของพระเจ้า เพื่อท่าน เนี่ยพี่น้อง เป็นยังไงสุดท้ายนะฮะ ถึงเวลาเลยฮะ ต้องออกไปรบกันจริงๆนะฮะ พระเจ้าบอกว่าไง ก็ปรากฏว่านะฮะพี่น้อง มีนะฮะ คนอาโมและโมอาเนี่ย กำลังจะออกไปนะฮะ รบกับคนอิสราเอลนะฮะ แต่ปรากฏว่านะฮะไปพบกับ ชาวภูเขา กลุ่มหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าเซอีนะพี่น้อง สถานที่อาโมกับโมอาบเนี่ย ออกไปเพื่อจะรบกับคนอิสราเอลและยูดาห์แต่แต่ปรากฏว่าไปพบเข้ากับ ชาวภูเขาที่มีชื่อว่าเซอี นะฮะ พอปรากฏว่าไปพบกันเข้าก็ รบกันเองนะ รบกันอยู่ระหว่างนั้น พอรบกันไปรบกันมา ต่างก็ต่างก็ย่าเยินสักอย่างนั้นพี่น้องโอเคแล้วพระคัมภีร์บอกว่า พอถึงเวลาจริงๆเยโฮชาฟัตพระราชาแห่ง ยูดาห์นะและประชาชนของพระองค์ ก็ เห็นนะมีศพนอนอยู่เต็มเลย นะ เนื่องด้วย ต่างก็ต่างรบกันเองฮะซึ่งไม่ใช่เป็นคนอิสราเอลหรือคนยูดาห์ท่านงั้น แล้วก็เป็นไง เมื่อเยโฮชาฟัตและประชาชนของอิสราเอลเห็นว่าต่างคนต่างก็ตายหมดแล้วไอ้พวกทหารตายหมดแล้วก็เลยทำยังไงพี่น้อง ประชาชนและเยโฮชาฟัตของพระองค์ก็มาเก็บ นะของ เสียจากภูเขาทั้งหลายเขาพบสัตว์เป็นจำนวนมากนะฮะ พวกแกะพวก แพะพวก ไอ้เนี่ยสัตว์ต่างๆนานาเนี่ยที่คน ทาง ทางอิสราเอลทาง ทางอียิปต์เขาชอบเลี้ยงกันนะพี่น้อง ก็เห็นว่ามีจำนวนมาก และข้าวของก็มีจำนวนมากเสื้อผ้าก็มีจำนวนมากและของมีค่าต่างๆนะฮะ มีมากมายนะฮะ จนกระทั่งทางไงพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่า ซึ่งเขาเก็บมา มากสำหรับตัว จนขนไม่ไหว เขาของมีเยอะจนขนไม่ไหวเขาเก็บของที่รีดได้เหล่านั้นเป็นเวลา สามวันโอ้โหพี่น้องลองคิดดู อันนี้คือสิ่งที่ ผมได้ศึกษาแล้วก็ผมได้ พบ เกี่ยวกับการที่ว่า พี่น้อง คนเราเนี่ยจะทำอะไรก็ตามนะถ้าเราแสวงหาพระเจ้า แสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้า ให้พระเจ้าทรงนำนะฮะในสิ่งที่เราจะทำอุปสรรคปัญหาข้างหน้ามันจะใหญ่หรือมันจะเล็ก เราจะผ่านพ้นไปได้พี่น้องอันนี้คือสิ่งที่ เมื่อผมมาอ่านเรื่องของ กษัตริย์เยโฮชาฟัตเนี่ย ผมได้รับการดลใจอย่างมากและผมก็อยากจะ แบบปันให้กับพี่น้องที่นี่ว่าพี่น้อง ถ้าเรานะฮะ มีปัญหาอะไรก็ตามในชีวิต หนักหนาอะไรก็ตามในชีวิต เรารู้ว่าโอ้เราไม่มีทางออกแล้วกับอุปสรรคปัญหาในชีวิตในครั้งนี้ในเรื่องนี้ นะฮะพี่น้องลองลองนะฮะพี่น้องลองมุ่งแสวงหาพระเจ้าดูนะฮะ บางทีถ้าจำเป็นอดอาหารก็ ลองอดอาหารที่ทางกับพระเจ้าการอดอาหารก็เป็นการ เหมือนกับว่ายอมจำนนนะฮะยอมจำนนให้ ให้พระเจ้าทรงระลึกถึง คำอธิษฐานของเราอุปสรรคปัญหาของเรานะฮะ และ ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้พี่น้องผมเชื่อว่า ชีวิตของเรานะฮะแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาข้างหน้าที่ใหญ่อย่างภูเขานะฮะเราก็จะผ่านมันไปได้นะฮะพี่น้อง เพราะฉะนั้น อยากจะหนุนใจเราที่นี่ว่าพี่น้อง เมื่อเรามีอุปสรรคปัญหา ประการใดก็ตามพี่น้อง ให้เรานะฮะ แสวงหาพระเจ้า พึ่งพระเจ้า ขอพระเจ้านำขอพระเจ้าช่วย และก็ พระเจ้าจะ ประทาน ความสำเร็จชัยชนะให้กับเรานะฮะ เราเห็นที่นี่ เรื่องของเยโฮชาฟัตก็คือว่า เยโฮชาฟัตรู้ว่า พวกอัมโมและโมอาบเนี่ยเขามีทหารที่ไม่ใช่ น้อยๆนะฮะ พอรู้เข้ากลัวนะฮะกลัวก็ขอกับพระเจ้าช่วย ให้พระเจ้านำและสุดท้ายพระเจ้าสัญญาว่าไง เจ้าจะไม่ได้รบเพราะว่าเราเห็นความถ่อมใจของท่าน นะ เพียงแต่ว่าให้เจ้าเนี่ยมองดูเฉยๆเพราะการรบครั้งนี้ เป็นของพระเจ้า พระเจ้ามาแบกแทนเราเลยพี่น้อง มารับแทนเราเลย ถ้าเรารู้ว่าเราทำไม่ได้พระเจ้าก็รู้ พอรู้ว่า เราทำไม่ได้พระเจ้าทรงรู้ว่าเราทำไม่ได้พอเราพึ่งพระเจ้าพระเจ้าจะเข้ามานะฮะ แล้วก็กระทำแทนเรา อันนี้คือความได้เปรียบของการเป็นชีวิตคริสเตียนเราการติดตามพระเจ้าการ การที่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย มันมันมีสิ่งเหล่านี้ไงพี่น้องถึงถึง ถึงเป็นการ การให้ความเชื่อความหวังกับคริสเตียนนะฮะผู้ที่ติดตามพระเจ้าฉะนั้นพี่น้อง พี่น้องที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะไม่จำเป็นท่านต้องเป็นคริสเตียนเสมอไปแต่ถ้า ท่านประสบกับอุปสรรคปัญหาประการใดก็ตามนะ อยากจะหนุนใจท่านว่านะฮะ ท่านรอลองนะ บอกกับพระเจ้าพระเยซูว่า ให้พระเยซูนะฮะช่วย อุปสรรคปัญหาเรื่องนี้ด้วย หรือว่าปัญหาของดิฉันปัญหาของข้าพเจ้า ปัญหาของผมปัญหาของหนูในเรื่องนี้ให้พระเจ้าทรงช่วยหนูทีผมทีข้าพเจ้าทีนะก็อธิษฐานไปลองขอไปแล้วก็ สุดท้ายลงนามด้วย พระเยซูคริสต์เจ้า แค่นี้เองพี่น้องมันไม่ยากไม่มีอะไรยากเลยการดำเนินชีวิตคริสเตียนเนี่ยยากมากไม่ยากมากโทษทีง่ายมากพี่น้อง ก็คือว่า เราจะพูดอะไรนะพี่น้องคริสเตียนเนี่ย มันไม่มีบทสวดมนต์นะไม่มีบทสวดมนต์ที่ว่าเราท่องแล้วก็ มันน่าสวดแบบนี้มันไม่มี นะเราต้องการสิ่งใดก็บอกสิ่งนั้นกับพระเจ้าไปเลยเพราะพระเจ้ารับรู้ในภาษาของมนุษย์เราอยู่แล้วนะ พระเจ้าจะทรงตอบเรานะเราไม่จำเป็นต้องมีการสวดมนต์นะต้องมาสวดต้องไปท่องคา คำอะไรหรือว่าคาถาอะไรมันไม่มีในคริสเตียนพี่น้อง ก็ง่ายๆเอง มีอะไรก็บอกกับพระเจ้านะบอกพระเจ้าขอนั่นขอนี่ขอนู่นนะ แล้วก็สุดท้ายก็จบด้วยในพระนามองค์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า แค่นี้พี่น้องแล้วก็เราจะได้รับ คำตอบ อย่างแน่นอนนะคือสิ่งที่ อยากจะมาแบ่งปันให้กับเราในวันนี้พี่น้องวันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องของ สรุปอีกรอบหนึ่งนะกษัตริย์อาหับที่ท่านได้ สูญเสียชีวิตในบั้นปลายของท่านและก็ เล่าเรื่องของกษัตริย์ เยโฮชาฟัตของยูดาห์โอเคพี่น้องสัปดาห์หน้า เชิญชวนพี่น้องมาดูรัชกาลของ เยโฮรัม พระราชาแห่งยูดาห์ทาง ทางใต้ก็คือบุตรของเยโฮชาฟัตนี่แหละพี่น้อง หลังจากที่ เยโฮชาฟัตเสียไปบุตรของท่านก็ได้ขึ้นมานะ เป็น พระราชาพระราชาของ คนยูดาห์ต่อนะโอเควันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องที่ สั้นๆผมว่าได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วก็พี่น้องคิด พี่น้องที่ยังไม่เป็นคริสเตียนนะฮะลองลอง อธิษฐานขอกับพระเจ้าเพราะว่าพระคัมภีร์ยืนยันนะพี่น้องการขอกับพระเจ้าเนี่ย ถ้าเป็นน้ำพระทัยกับพระเจ้านะพระเจ้าตอบ พระเจ้าไม่เคยขี้จี้ขี้เหนียวนะฮะพระเจ้าไม่เคยลำเอียงนะ โอเคสุดท้ายนี้ก็พี่น้องเราจะอธิษฐานด้วยกันสักครู่นะฮะแล้วก็เราจะจบ เรื่องนี้ พระเจ้าพระบิดาข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ทรงเมตตาข้าพระองค์ได้มีโอกาสและเวลา ที่ได้มาเล่าเรื่องของ กษัตริย์แห่งอิสราเอลและยูดาห์ในช่วงนี้ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์จริงๆที่พระองค์นั้นทรงโปรดประทานให้ข้าพระองค์มีเรี่ยวแรงไม่เจ็บไม่ป่วยในการที่จะมาเล่าเรื่องของ กษัตริย์แห่งอิสราเอลและยูดาห์ในทุกๆสัปดาห์ให้กับพี่น้องจนกว่าจะจบ นะฮะทั้งสี่สิบสองพระองค์ข้าแต่พระเจ้าโปรดช่วยและนำข้าพระองค์ต่อไป และขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องที่ได้เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาฟัง ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานความรู้ความเข้าใจที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้กับพวกเขาด้วยและข้าแต่พระเจ้าโปรดอวยพรสำหรับพี่น้องบางคนที่อาจจะยังไม่เป็นผู้เชื่อ หรือคริสเตียนก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเขาเมื่อเขาอธิษฐานร้องทูลกับพระองค์ขอพระเจ้าทรงสดับฟังคำอธิษฐานของเขาและตอบให้กับเขาตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์อธิษฐานกับพระองค์ยกพระนามของพระองค์กราบทูลในพระนามขององค์ พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับผม